ครับเราก็ยังอยู่ในไร่กฤษยากับพี่หมูนะครับ
อ่า
ทีนี้พี่หมูมีเทคนิคในเรื่องการทำใบ ให้เร็วให้ใหญ่มันเป็นยังไงพี่หมูอธิบาย เอฟ ซี หน่อยโอ้โหปิดหน้ามิดได้กี่ใบเนี่ย
ปิด เอาปิดปิดใบก่อน
สองใบ
อ่าอ่าอันนี้นะครับ
ยังไงพี่มันเป็นไง
ใบองุ่น องุ่นที่ถ่ายตรงนี้ใบตรงนี้นะฮะก็คือเป็นใบองุ่นที่เกิดจากการหลังเก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ อ่าตัวนี้ก็คือเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว
เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วคราวนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการ สะสมอาหาร
อืม
เพื่อที่จะเริ่มทำ อ่าเอาผลผลิตต่อในประมาณอีกเดือนข้างหน้า
ครับ
นะครับผมคราวนี้มาดูเรื่องของใบ ใบเนี่ย ไม่ใช่ว่า มาดูแลหลังจากเก็บผลผลิตนะครับใบนี้ต้องดูแลตั้งแต่ต้นตั้งแต่ยอดอ่อนจนถึง
อ้าว
ระยะเวลานี้
ตั้งแต่มีลูกก็ต้องดูแลเหมือนเหมือนปกติ
ต้องดูแลมันตลอดเพราะใบคือห้องครัวของพืช
อ๋อ
อ่า ใบคือห้องครัว สำหรับองุ่นทุกๆสายพันธุ์เวลาใบแก่มันจะมีลักษณะแตกต่างกันไป
ครับ ครับ
บางที่บางพันธุ์ใบก็อาจจะเหลืองเริ่มเหลือง อันนี้ก็เริ่มเหลืองก็มีนะครับเริ่มเหลืองคือใบมันแก่ อ่าเริ่มเหลืองก็มี
หมดอายุว่างั้น
อ่าแต่ไม่ได้เป็นเชื้อราไม่ได้เป็นอะไรนะครับไม่มีแป้งไม่มีอะไรอ่าใบมันแก่โดยธรรมชาติ
ครับ
กับใบที่เวลาต้นกิ่งมันแก่แล้วเนี่ยสะสมอาหารได้ใบมันจะห่ออย่างนี้ฮะ
ครับ อ่ะม้วนๆนิดนึง
ม้วนๆเนี่ยคือมันเริ่มมันนั้นละ
ม้วนเพื่ออะไรพี่
อ่าตามอายุของเขาครับ การห่อใบของเขาปุ๊บโดนปั๊บมันก็จะหลุดเหมือนกับว่าพร้อมที่จะหลุดอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่าอันนี้นะครับคราวนี้ ทำใบเนี่ย
ครับ
มันก็มีอยู่สองปัจจัยก็คือหนึ่ง การที่มี ธาตุอาหารเพียงพอ ไนโตรเจนเพียงพอ ไนโตรเจนเพียงพอแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องธาตุธาตุรองธาตุเสริมแมกนีเซียม
ครับ
แมกนีเซียมผมก็มีอยู่แล้วผมเคยพูดไอ้
อืม
ยิบทางดินที่ผมใส่ยิบซ้ำมันก็จะมีตัวแมก
ทางดิน อ๋อมันติดมากับ
อ่า
ตัวยิปซัมกินแคลแม็ก
อ่า กินแคลแมกอยู่แล้วแล้วก็มีตัวต่อไปก็คือ
อ่ะ
ให้อาหาร อ่าผ่านทางใบ
เออ
ส่งเสริม
ครับ
เป็นเป็นธาตุอาหารอินทรีย์ที่เขามีการกระบวนการ อ่า หมักด้วยจุลินทรีย์อย่างดีมา มันก็สามารถทำไปซึมเข้าไปทำให้
อืม
อาหารทำให้ใบมันเขียวเข้มขึ้น
อืม
ซึ่งในนั้นน่ะมันจะมีธาตุอาหารค่อนข้างสมบูรณ์
นี่อะมิโนอะมิโนอะไรก็ว่าไป
อ่าใช่สมบูรณ์แล้วก็ทำให้ใบเนี่ย อ่าสามารถปรุงอาหารเลี้ยงพืชสะสมอาหารได้ดีขึ้น อืม
อืมก็ถือว่าใบข้างหลังนี่สวยมากนะของพี่หมูนะ
นี่นะครับอันนี้มัน
มันใหญ่นะ
อันนี้มันต้องทรมานมันอีกนะครับ
เหรอ
จนมันเป็นอย่างนี้
ให้มันสะสมให้เต็มที่
ให้มันเต็มที่ ให้มันทำงานทำงานจนสุดของมันแล้วก็
อืม
อ่าแก่ตายอ่าอย่างนี้ครับ
ไหนอะมิโนตัวที่ฉีดนี่มันตัวไหนพี่หมู
อ๋อตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แอบแอบ อืมขี้โม้ก่อน
ขี้โมอ่ะขออ่ะโม้หน่อยสิ
อ่าขี้โม้ก่อนอันนี้ก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับน่าจะเป็นปีแล้วเนาะเป็นปีแล้วครับ
หลายรุ่นแล้วแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะองุ่น
มันเป็นปีแล้ว อ่าใช้กับพืชอื่นด้วย
พืชทุกชนิด
อันนี้อาหารเสริมพืชนะครับ นะครับ
อ๋อ อาร์ ไอ ไนน์ เขาเรียกกัน
อาร์ไอไนน์ นะครับ มันมีอะไรบ้างก็เยอะแยะเลยนะครับเอาอันแรกก็คือ
ดูข้างหลังเอาเอง
amino acid
อ่ะอะมิโน
เป็นสิ่งสำคัญกับพืช
กับพืช
อ่าตัวนี้สำคัญนะครับ amino acid คอลลาเจนในพวกนี้นะครับ
มีคอลลาเจนด้วย
มีน้ำตาลอ่ะ
อืม
อ่าน้ำตาลจากพืชนะครับ
ครับ
ที่มันสกัดจากพืชหมักจากพืชมา หลายๆคนที่ใช้น้ำหมักอ่ะ
อืม
อ่าผมเปรียบเสมือนน้ำหมัก
ครับ
แต่น้ำหมักเนี่ยมันจะไม่ครบเท่ากับตัวนี้
อืม มันได้เฉพาะของตัววัตถุดิบที่เรามาหมัก
อ่าใช่ แต่ไอตัวนี้ก็คืออินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ผ่านกระบวนการมาได้ธาตุอาหารที่ค่อนข้างครบ
อืม อืม อืม
คนที่ทำอินทรีย์เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ถ้าใช้กับตัวนี้คือได้ครบจริงๆ
อ่า
แต่ถ้าคุณหมักเอง คุณอยากได้อะไรได้อะไรได้คุณหมัก
ครับ
แต่เวลาคุณใช้เนี่ย คุณก็หลาย ๆ อย่างผสมกัน
ผสมอยู่ดี
ปริมาณมันเข้มข้นเกินไปบางทีมันทำให้เกิดใบมันมีปัญหาแต่ตัวนี้ให้มันให้มาพร้อมแล้ว
อืม ครับ ก็คือเขาเรียกว่าสำเร็จรูป
สำเร็จรูป
ในเรื่องของอะมิโนกับพวกทางด่วนต่างๆ
อ่า ซึ่งที่ผมใช้ตัวนี้ก็ มีมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องว่าเราเพิ่มความปลอดภัยเรื่องลดการใช้เคมีก็คือ
อืม
ใช้ตัวอาหารตัวนี้อ่า ทดแทนในเรื่องของเคมีได้ลงเยอะ ในเรื่องของการให้ปุ๋ยทางใบ
อ๋อลดเยอะเลยเหรอพี่
อ่าใช่ลดเยอะ เพราะว่าเราบางทีถ้าเราให้ปุ๋ยทางใบบางทีเราให้ธาตุอาหารเยอะไปมั่ง
อืม
บางทีมันเป็นธาตุรวมมาบางทีหลาย ๆ อย่างมันไม่สมดุลกันอย่างเงี้ย
ครับ
ให้เยอะไปใบไหม้
อืม
แต่ตัวเนี้ยปัญหาเรื่องใบไหม้จะน้อยนะครับ
อืม
มันจะน้อย มันจะช่วยในการเรื่องของ
ครับ
ปรับสภาพใบพืชได้ดี
ครับ
พืชก็จะใบเขียวเข้ม เหมาะสำหรับใช้พืชผัก
เขียวเข้ม
อ่า
อืม
กล้องซูมไกลๆเนี่ยพืชผักเนี่ยอ่า
คือแปลงทดลองพี่หมูเยอะมากสารพัดไปหมด
อันนี้ไม่อันนี้เออปลูกผักไว้กินเองนะครับ เหลือก็ขาย
อืม ครับ
อ่าก็จะมีพืชผักอยู่อ่ากวางตุ้งผักบุ้งคะน้าผักชี
กวางตุ้งผักบุ้งคะน้าผักชี
แล้วก็มีเออสารพัดนะครับ
สารพัด
มีนะครับก็ อาร์ ไอ ไนน์ นี่เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมพืช
พืชทางใบที่ดีมาก
เราใช้ถี่ใช้บ่อยไหมต้องถอดออกช่วงไหนหรือยังไงพี่หมู
นี่แหละครับ อ่าพอต้นเริ่มมีใบจริงเราก็เริ่มให้แล้วล่ะ เราให้ไม่เยอะนะครับ
อืม อืม
เราให้อยู่ที่แค่ ประมาณ สิบถึงสิบซีซีต่อยี่สิบลิตร คือให้อ่อนๆให้น้อยมากให้ไปเรื่อยๆ
ให้น้อยมาก
แต่ถ้าต้นมันสมบูรณ์แก่อย่างนี้แล้วนะ
ครับ
ใบมันอย่างนี้เรียบร้อยเราต้องการกระตุ้นมันให้มัน
สะสมเร็วๆอ่า
สะสมอาหารเร็วๆ แล้วก็ปรุงอาหารได้เร็วขึ้น แล้วก็จะใส่ประมาณ
ครับ
อ่าสามสิบถึงห้าสิบซีซีก็ได้พ่นเข้าไปเลย
อ๋อ
อ่า
ก็แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วง
ช่วงต้องการเร่งและสะสมอาหารก็เข้มข้น
ครับแล้วการให้ใบมันดำเข้ม
แต่ถ้าช่วงทำใบเล็กๆน้อยๆเราก็ สิบซีซีต่อยี่สิบลิตร
อืมสิบซีซีคือเสริมเข้าไปอ่ะกระตุ้นเข้าไป
ครับ
เพราะว่ากระตุ้นให้ใบมันแข็งแรงพอแข็งแรงก็สามารถปรุงเป็นห้องครัวปรุงอาหาร แล้วก็สามารถ
อืม
เป็นกระบวนการของพืชนี่คือการคายน้ำแล้วก็ดูดของดูดปุ๋ยขึ้นอ่า
ครับ แล้วครั้งก่อนเราก็เคยมาเก็บข้อมูลไปรอบหนึ่งในเรื่องการแตกยอดออก แตกใบอะไรของเขา
อ๋อถ้า
ค่อนข้างจะดีหรือยังไงตอนนั้น
ถ้าแตกแตกกิ่งแขนงแตกอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีครับเหมาะสำหรับพืชตระกูลถั่วแตงกิ่งแขนงจะเต็มเลย
จำไม่ได้แล้ว อ๋อ
มันจะมีออกทุกกิ่ง
เห็นว่ามีมีดอกมีฝักทุก
สมบูรณ์ออก ถ้าถั่วฝักยาวมีให้เห็นแต่แตงกวาจะหมดอายุแล้วมันจะมีรุ่นใหม่ต้นเล็กๆอยู่การนี้การแตกของเขาก็จะได้เห็นเหมือนกันว่า
ทุกกิ่งเลย อ่า อืม
ลำต้นเขาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
อืมอืม อืมอืม
อ่าเมื่อที่เราให้ตัวนี้แล้วก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีเสริมเข้าไปปั๊บมันจะ balance กัน
balance กัน
อ่ามันจะโตเร็วอืม
อืม
เนี่ยตัวนี้ใช้ดีมีประโยชน์
ใช้ดีแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ครับปลอดภัย
แล้วก็สวนเราเป็นสวนเปิด
อ่ะฮะ
คนเข้ามาเด็ดกินเด็ดกินกัน
ลดปัญหาเดี๋ยวเวลาโอ้ยนี่พ่นยาอีกแล้วคนผ่าน
เออ
แต่จริงๆอ่ะอยากให้รู้เลยว่าเนี่ยถ้าผ่านบางทีเราพ่น
bioactive เขา bio ก็รู้อยู่แล้ว
bioactive นะครับ
นิว
อ่า
plant nutrient
แทน nutrient เห็นไหมฮะเราใช้อินทรีย์
เป็นธาตุอาหาร
อ่า
อืม
บางทีก็ เปลี่ยนมุมมองว่าเมื่อแบกถังพ่นยามันจำเป็นต้อง
อืม อย่าคิดว่าพ่นยาอย่างเดียว
พ่นยาอย่างเดียวที่พ่นบ่อยๆบางทีเราพ่นตัวนี้
เออ นะครับ
อ่าเวลาเราพ่นเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะพืชเนี่ยต้องการการเติบโตเราเร่งเขาเนี่ยบางทีอาจจะ สามวันห้าวันครั้งก็ได้
อ่าจะพ่นทีหน่อย
แต่ถ้าแค่ คงสภาพ
อ่า
ให้พืชมีความสมบูรณ์แข็งแรงอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
นะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องเอาทุกวันอย่างนี้มันก็เหนื่อย
อืม อันนี้ก็คือเราก็จะปลอดภัยในเรื่องตัวเราเองด้วยนะ
นะฮะ ใช่ ครับ
ชีวิตจะยืดยาวอีก
อ่าอันนี้ก็
หมื่นปี
หมื่นปีใช่ครับอืมตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้
เห็นว่ามีคู่หูด้วย
คู่หูของเขาก็มี
ยังไงพี่คู่หูใช้ช่วงไหนคู่หูเขาคืออะไรพี่
คู่หูของเขา
คู่หูคู่หา
เนี่ย
ครับ
คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืช
อืม
มีใบแข็งแรงแล้วแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยในนี้มันจะมีธาตุอาหารอยู่
ครับ
ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชที่สร้างเสริมความแข็งแกร่ง
อืมอืม
ลดการเกิดโรค
ครับอ๋อ
อืมในตัวนี้ใช้ได้เมื่อสภาพอากาศบ้านเรามันไม่คงที่
อ่า
สักพักก็ฝนตกอยู่ๆแดดร้อน เปี้ยง
อ่า
อาการเฉาของพืชจะเกิดขึ้น
อ๋อคือพืชมันปรับสภาพตามอากาศไม่ทัน
มันคายน้ำเยอะแล้วมันก็เหมือนกับร้อนจัดมันก็จะคอตก
อ๋อ
การคอตก กับองุ่นที่เป็นดอกอย่างเงี้ย ชึบ
ดีหรือไม่ดี
องุ่นจะชะงักการเจริญเติบโต
อ๋อ
ถ้าเรารู้ว่าสภาพอากาศอันถ้าเรารู้ก่อนนะ
อ่ะ
สภาพอากาศจะเป็นแบบนี้ เราก็พ่นสร้างภูมิให้เขาก่อนเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ